เราช่วยเรื่องนี้กับทุกคนได้ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้ความรู้ ยินดีให้คำแนะนำ รวมไปถึง รวมไปถึงเลยนะครับ รวมไปถึงใครที่ไม่ได้อยากเป็นหมอนวดตลอดชีวิต พูดตรงๆ ใครที่ไม่อยากเป็นหมอนวดตลอดชีวิต <coughs> อาจารย์เอหนูไม่อยากเป็นหมอนวดตลอดชีวิต อาจารย์ครับ ผมไม่อยากเป็นหมอนวดตลอดชีวิต อาจารย์คะ ดิฉันไม่อยากเป็นหมอนวดตลอดชีวิตค่ะ ถ้าคุณไม่อยากเป็นหมอนวดตลอดชีวิต สิ่งหนึ่งที่คุณจะเป็นได้อย่างนึงก็คืออะไร การที่คุณเป็นครูไงครับ การที่คุณเป็นเทรนเนอร์ไงครับ การที่คุณจะไปสอน เป็นจากการที่คุณนวด <coughs> แต่ไม่ใช่ว่าคุณยังไม่อ่าไม่ใช่ว่าคุณเลิกนวดไปเลยนะ คุณก็ยังให้บริการได้อยู่ คุณให้บริการด้วย คุณสอนด้วย คุณรับรายได้สองทางถูกไหม คุณรับรายได้สองทาง และสถาบัน The Magic Academy ทุกวันนี้คุณรู้ไหมว่านักเรียนหลายๆคนไม่ใช่นักเรียนสิ ลูกค้า ลูกค้าหลายๆท่าน ลูกค้าหลายๆท่านจากที่จะมาทำหน้า จากที่จะมาใช้บริการนวดหน้า นะครับ จากที่จะมาเรียนกับอาจารย์เอ อาจารย์ หนูอยากเป็นเทรนเนอร์ อาจารย์คะ ผมอยากเป็นเทรนเนอร์ครับ มีแต่คนตอนนี้นะ สถาบัน The The Magic Academy บอกเลยว่าเราเปิดรับเทรนเนอร์ทุกศาสตร์ นวดไทย นวดหน้า ความงามนะครับ สอนหมดทุกอย่างนะครับ ทุกวิชาสามารถทักเข้ามาสอบถามกับทางสถาบันได้เลย เรายินดีให้ข้อมูลกับทุกๆคน ยินดีให้คำปรึกษา ถึงแม้คุณจะมีประสบการณ์แล้ว หรือคุณไม่มีประสบการณ์ ก็สามารถให้คำปรึกษาได้ครับ ใครที่อยากจะมาเริ่มต้นกับการนวด คุณก็มาเริ่มพื้นฐานกับเราได้ เรียนจบได้รับใบประกาศ จะไปทำงานต่างประเทศ คุณก็สามารถไปทำงานต่างประเทศได้นะครับ สถาบัน The Magic Academy ยินดีให้ความรู้กับทุกๆคน ยินดีให้การสนับสนุนกับทุกๆคน หรือใครที่บอกว่าเฮ้ยตัวเองอยากจะเปิดร้าน อาจารย์คะ พอดีหนูได้เงินทุนมาก้อนหนึ่ง หนูอยากจะเปิดร้าน ต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบอะไร ชอบนวดอันไหน ชอบนวดหน้า เออ ชอบความงาม หรือว่าชอบนวดไทย เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ถ้าคุณมาเรียน เราไม่ได้ว่าให้คุณเรียนเฉยครับ แต่เราสามารถแนะนำให้ได้ว่า เอ้ย คุณไปเปิดร้าน คุณทำแบบนี้ แบบนี้ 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 ไปต่อยอดธุรกิจของคุณแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ได้ เรายินดีให้คำปรึกษาตลอดชีวิตนะฮะ ที่คุณมาเป็น เขาเรียกว่ามาเป็นลูกศิษย์ของเรา มาร่วมงานกับเรา มาทำงานกับเรา แต่บอกก่อนว่า อ่า ของเทรนเนอร์สถาบัน The Magic Academy นะครับ สิ่งที่คุณจะได้รับนะ เมื่อคุณเรียนจบแล้วนะ เมื่อคุณเรียนจบแล้ว เมื่อคุณได้จบหลักสูตรเรียบร้อยแล้ว คุณจะสามารถออกใบประกาศ ซึ่งผ่านทางสถาบัน The Magic Academy เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนกำลังตามหาครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังตามหาเรื่องนี้อยู่ อาจารย์เอยินดีให้คำปรึกษาครับ อาจารย์เอยินดีให้ความช่วยเหลือกับทุกๆคนครับ เราเปิด รับทุกๆคนครับและที่คุณรู้เลยนะว่าตอนนี้สิ่งที่